สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับช่องจีจัง1309 นะคะ วันนี้ เราจะพาทุกคนมาเล่นน้ำตก
สวัสดีค่ะ นี่คือเพื่อนของเราเอง พวกเราชอบไปไหนมาไหนด้วยกันหมด ที่ที่เราเล่นน้ำในวันนี้นะคะ ก็คือทางตอนเหนือของน้ำตกเลย สบายมาก วันนี้เราพลาดมากนะคะ ไม่ได้พาเลยมาปิ้งย่างเลย ขนาดเจ้าของยังบอกเลยว่า น่าเสียดายจัง พวกเราไม่ได้พาลูกชิ้น ไก่อะไรไปย่างเลย พวกเราก็แบบว่า ค่อยมาทีหลังนะคะ แล้วทีนี้ก็นั่นแหละ นี่ก็คือทริปน้ำตกลวกๆของเราเอง ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย ท็อปก็เป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ไปเลยสิคะ นางลลิตาก็ทำหน้าที่รับจ้างสระผมวนไปค่ะ อ่ะ นี่อะไร นี่อะไร โอ้ย
จบทริปน้ำตกนี้ลลิตาก็เปิดร้านเสริมสวยได้แล้วค่ะ แต่เอาเป็นว่าสระผมหรือซักผมกันแน่เนี่ย หัวจะปวด โอ๊ย